เราโชคดีเราอยู่ใกล้สถานที่วิจัยผลิต และจำหน่ายสมุนไพรหลากหลายชนิด เรามาซื้อสมุนไพรน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น MCT แล้วก็น้ำมันมะกอก Extra Virgin กับน้ำมันมะกอกที่ใช้ในการทำอาหารที่นี่นะเพื่อนๆ ที่ศรีษะอโศก บ้านกระแชง ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ใกล้บ้านยายมองประมาณ 5-6 กิโลเพื่อนๆ แล้วยายมองมาที่นี่เขาจะมีทุกอย่าง เขาจะเป็นสถานที่ให้ชาวบ้านในเครือข่าย คือมาขายผักปลอดสารด้วยนะเพื่อนๆ สำหรับใครที่มาซื้อของที่นี่ เขาขายของทุกอย่างราคาถูกมาก ถูกกว่าท้องตลาด ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะขายในราคาทุนเพื่อนๆ ถึงเขาขายในราคาขาย เขาก็สูงกว่าราคาทุนนิดเดียว เพราะว่าเขาไม่มีกำไรหรอกเพื่อนๆ ตัวนี้เขาขายเพื่อที่จะให้ทุกคนใช้ของดีมีคุณภาพเนาะ แล้วก็ฟังยายมองไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย ยายมองก็จะมาเลือกซื้อที่นี่เลย เขามีสมุนไพรหลากหลายชนิดให้เลือก ส่วนใหญ่อะยายมองก็จะมาซื้อน้ำมันมะพร้าวมาใช้ ก็ที่นี่เขาขายไม่แพง น้ำมันมะพร้าวนี่เขามีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่ ขนาดพกพานะเพื่อนๆ ราคาไม่แพง เนี่ยเขาจะมีเยอะมาก เข้ามาในนี้หอมแล้วก็สะอาด มีทุกอย่างเลยเพื่อนๆ เขาเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่มันกินง่ายพกพาสะดวกเนาะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกับน้ำมันมะกอกเนี่ยเขามีทั้งแบบที่เป็นน้ำมันที่ใส่เป็นแคปซูลด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นเม็ดด้วย แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหน ที่เห็นนี่คือน้ำมันรำข้าวนะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็เป็นเนี่ยน้ำมันมะพร้าวที่เป็นแบบออยล์ ที่เป็นแบบแคปซูลเพื่อนๆ เนี่ย พกง่ายกินง่าย เหมาะสำหรับใครที่กินแบบน้ำไม่ได้เนาะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมันจะมีกลิ่น เนี่ยเพื่อน แล้วก็น้ำมันมะกอก ใครที่กินแบบน้ำไม่สะดวก แต่ยายมองเนี่ยกินแบบน้ำสะดวกเลย น้ำมันมะกอกก็ทำให้ผิวดี เพิ่มไขมัน เพิ่มไขมันดีเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำมันงาขี้ม้อน สำหรับใครที่สายตาไม่ดีเนาะ ยายมองก็จะอ่านให้ฟัง <laughs> ที่นี่เขามีขายมีส่งด้วยเพื่อนๆ เนี่ย มีเยอะเลยให้เลือกเนาะ พวกเราคือรุ่นสว ก็มันต้องบำรุงด้วยอะเพื่อน ลูกประคบก็มีนะ ลูกประคบสมุนไพรหอมมาก สำหรับใครที่ขี้เกียจทำเองเนาะ เนี่ยเขาเอามาทำเป็นใส่ในซองเพื่อนๆ หญ้ารีแพร์ สมุนไพรแช่เท้า เนี่ย ผงพอกหน้ากาแฟ อันนี้คือเครื่องดื่มที่เขาวิจัยมาแล้วทำจากฝักคูนเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็เอามาทำดื่มง่ายกินง่าย ถ้าจะสาธยายสรรพคุณไม่หมดหรอกเพื่อนๆ ดอกอัญชัน ถ้าใครที่ไม่ชอบปลูกเนี่ยก็มาซื้อที่นี่ได้ เขามีเยอะให้เลือกเลยเพื่อนๆ มีทั้งกระชาย ทั้งตุผักอะไร มะตูม มะขามป้อม ผักชายา ยายมองชอบกินแบบเป็นไอ้นี่เนาะ แบบที่ยายมองปลูกไว้ เกลือหิมาลัยก็มีนะเพื่อนๆ เนี่ย ยายมองชอบเอาไปทำอาหาร ดีต่อสุขภาพ มีทั้งแบบสีดำด้วย เกลือหิมาลัยสีชมพูด้วย ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ชอบกิน ขิงผงก็มีสำหรับใครที่ผงขมิ้นก็มี แต่ยายมองก็มีในสวนเนาะ พวกกระชายอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเราสะดวกในการเอามาทำอาหารเราก็ทำ แต่สำหรับใครที่ชอบเอามาชงดื่ม สมุนไพรที่นี่มีเยอะเพื่อนๆ แต่ยายมองถ่ายมาให้ดูแค่นี้ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ